ครับผม สวัสดีครับผม มาพบกับช่องชัยนรินทร์ ออดิโอ อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับผมจะพามาดู Power Amp Royal ครับผม Royal Royal ครับผม เอส พันสอง ครับผม เอส พันสอง ค่ายนี้ใครๆก็รู้จักครับผม เสียงดีครับผม เสียงดีมากครับผม ลองแล้วครับ มาดูไส้ในครับผม มาดูไส้ใน วันนี้ไม่ได้ลองให้ดูนะครับผม พามาชม body รอบๆเฉยๆครับผมวันนี้ นี่ครับไส้ในครับ หม้อแปลงใหญ่มากครับผม เต็มมือพอดีครับผม นี่ครับ ไส้ในก็สไตล์ Royal ครับผม นี่ครับ สไตล์ Royal ครับผม เดิมๆครับผม ยังไม่เคยซ่อมครับผมตัวนี้ นี่ครับสวยๆครับผม ไส้ในแน่นๆครับผมตัวนี้ สำหรับคนที่เอาไว้ขับกลางแหลงนะครับผม กลางแหลมครับผม ข้างละสองได้ครับผม ข้างละสองอิ่มๆครับผม ตัวนี้ เสียงดีครับ ตัวนี้เสียงดี ลองใช้แล้วถือว่าผ่านครับผม เสียงดีมากครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับผม อ่า โอเคครับ มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับผม นะครับ อินพุตจะเป็นแบบนี้ครับผม เป็น jack phone ครับผม มีสวิตช์ให้เลือกนะครับผม bridge สเตอริโอ mono นะครับผม มี bridge ให้เลือกใช้ด้วยนะครับผม แรงๆครับตัวนี้ output ก็จะเป็น speakon ธรรมดาครับ แล้วก็มี อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับ เอาไว้หมุนครับผม เอาไว้หมุน ใส่สายลำโพงครับผม นี่ครับ สวยๆครับผม มีรอยตามการใช้งาน ตามภาษามือสองนะครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับผม ไม่ค่อยได้ลงคลิป นานๆลงคลิปทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ Royal สวยๆครับผม ใครที่สนใจเอา power ไว้ขับ อ่า สิบสอง สิบห้า นิ้วนะครับผม สิบสอง หรือ สิบห้า นิ้วก็ได้นะครับผม ข้างละสองอิ่มๆครับผม ตัวนี้ เสียงดีมากครับผม อ่า ท่านไหนสนใจก็ อ่า ราคาครับผม ราคา ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม ตัวนี้ Royal เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า นะครับผม ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ห้า สาม ไม่ใช่ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า นะครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปครับผม อ่า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม